ผู้เขียนชี้แจงว่า เขาไม่สามารถหันกลับไปหาระบบดั้งเดิมของยิว และระบบนั้นไม่สามารถไปต่อได้ เนื่องจากถูกแทนที่ด้วยพระคริสต์ซึ่งมีฐานะเป็นปุโรหิตพิเศษ เวลานี้ประชากรของพระเจ้าจึงต้องมองที่พระคริสต์ การสิ้นพระชนม์เพื่อไถ่บาปและการเป็นขึ้นจากความตาย และการเสด็จสู่สวรรค์ได้เปิดทางไปสู่สถานนมัสการต่อพระพักตร์พระเจ้าในสวรรค์อย่างแท้จริง โครงเรื่องในหนังสือ ความยิ่งใหญ่ของการสำแดงใหม่ของพระเจ้า พระคริสต์ยิ่งใหญ่เหนือเหล่าทูตสวรรค์ คำเตือนไม่ให้เพิกเฉยการสำแดงของพระเจ้าในบุตรของพระองค์ พระเยซูทรงเป็นเหมือนมนุษย์เพื่อพระองค์จะทรงช่วยมนุษย์ได้ พระคริสต์ยิ่งใหญ่เหนือโมเสส พระคริสต์ยิ่งใหญ่เหนือปุโรหิตเชื้อสายอาโรน ภารกิจถวายเครื่องบูชาที่ยิ่งใหญ่กว่าของพระคริสต์ผู้ทรงเป็นมหาปุโรหิต เรียกร้องให้ติดตามพระเยซูอย่างซื่อสัตย์และอดทน หลักการปฏิบัติสำหรับการดำเนินชีวิตคริสเตียน